สวัสดีค่ะ นี่คือ B16 นะคะ มองเธอคาเฟ่นะคะ แปลงคลอง15นครนายก ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ เหลือ B16 B2 B3 B4 เหลืออีก4แปลงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจที่ดินแบ่งขายเป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะ ตารางวาละ 5,900 วันนี้อีกวันหนึ่งวันสุดท้ายเหลือ4แปลงโซน B นะคะ โซน C เหลืออีก6แปลง กำลังปรับพื้นที่ดินนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินวันนี้วันสุดท้ายราคานี้นะคะ คือราคา 5,900 บาท ลดลงมาจาก 7,000 นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ 7,000 บาทต่อตารางวานะคะ พรุ่งนี้ราคาที่ดินก็จะปรับเป็น 7,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ มาได้เลยค่ะ ยังโซน B ยังเหลืออีก4แปลงนะคะ โซน C ยังเหลืออีก6แปลงค่ะ ทั้งหมดเหลือ10แปลงนะคะ จาก22แปลงของโครงการนี้นะคะ ทั้งหมด22แปลง ตอนนี้เหลืออีก10แปลงนะคะ ในด้านโซน C ก็กำลังปรับพื้นที่ดินค่ะ ให้ขุดบ่อไว้ด้านหลังด้านท้ายแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัย ในภายภาคหน้าก็คือเราสามารถทำธุรกิจอะไรก็ได้ เพราะว่าที่นี้เป็นที่ติดถนนนะคะ ถนนนย3022 ห่างจากถนน305 2 กิโลนะคะ นี่คือโซน C6 ค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ส่วนโซน B หันไปทางทิศเหนือนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบๆเลยนะคะ วันนี้ยังทันค่ะ ทันอยู่ที่ราคา 5,900 บาทต่อตารางวานะคะ สนใจติดต่อมาที่ 0948936428 พี่นิกนะคะ สวัสดีค่ะ